มันเหมือนไอ้เป็นไอ้ถ้าเป็นถ้าเป็นกราฟนะมันเหมือนขึ้นลงลงเงี้ย เป็นฟันปลาอย่างเงี้ย เป็นฟันปลาแบบขึ้นขึ้นลงลง สภาวธรรมที่เป็นอริยสัจทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคหรือปฏิจจสมุปบาทอะ มันขึ้นขึ้นลงลง บางทีมันก็เดินทางไปในฝ่ายฝ่ายทุกข์ แล้วก็บางทีมันก็มีสติสมาธิปัญญาเร่งทำความเพียร ไปสู่ทางพ้นทุกข์แล้วก็ลง ลงแล้วก็ขึ้นขึ้นแล้วก็ลงอย่างเงี้ยมันยังไม่ ไม่ไม่ไม่ขึ้นสม่ำเสมอ หมายถึงว่า เพียรในในเส้นทางของอริยมรรคอ่ะมันยังหลุดหลุดเส้นทาง ของอริยมรรคอริยผลแต่มันไปหลุดในทางของทุกข์สมุทัย เหตุที่หลุดไปขณะที่ เราไม่อยู่เนี่ย ที่หลุดไปในทางทุกข์สมุทัยก็คือมันเข้าไปหมกมุ่นข้างใน หมกมุ่นคุณคิดคิดหมกมุ่นหมกมุ่นคุณคิดคิดหมกมุ่น ก็ตามความนิสัยเคยเคยตัวเคยใจอาสวะอนุสัยเราคือ กับเวลาเข้าไปหมกมุ่นเนี่ยมันก็คือหมกมุ่นคุณคิดคิดหมกมุ่นในเรื่อง เรื่องเดิมๆหมดเลย ไม่มีเรื่องใหม่เลยเรื่องเดิมหมด เรื่องเดิมๆก็เรื่องชีวิตนี่นะ ชีวิตเราอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนู้นอย่างนี้ จะเป็นยังไงเรื่องอดีตเรื่องปัจจุบันเรื่องอนาคตชีวิตเราวนเวียนวนเวียนอยู่ในอย่างเงี้ยมันก็เลยหลง เป็นอวิชชาปัจจยาสักกลาสักกลาปัญญาวิญญาณเป็น อวิชชากิเลสตัณหาอุปทานเป็นทุกข์วนอยู่ในนี้แหละมันก็จะเป็นขาลง เข้าใจไหมเนี่ย
ค่ะหลวงตาแต่ตอนที่ช่วงที่ผ่านมาค่ะมันเหมือน มันไม่ได้เป็นคือมันไม่เหมือนโจ่งแจ้งเหมือนสมัยก่อนที่เป็นสตอรี่เนาะค่ะหลวงตา แล้วมันก็คือบางครั้งตอนที่มันเหมือนจะ หลงเข้าไปคิดเนี่ยมันเหมือนมันจังหวะมันคือจะห้ามก็ไม่ได้จะเข้าไปแทรกแซงก็ไม่ใช่ คือ คือมันเหมือนมันเนียนหนักกว่าเดิมอะค่ะหลวงตา มันแทบจะ ไม่เห็นเป็นความคิดแต่ ออยรู้สึกว่าการที่ไม่เห็นเป็นความคิดนั่นแหละเป็นความคิด เหมือนมันกลับด้านกันกลายเป็นว่าไอ้ที่เราไม่คิดแล้วนั่นแหละคือความคิดก็เลยว่าถ้าหลวงตาบอกแบบนี้แสดงว่าที่ผ่านมาที่ไม่ใช่ความคิดอะนั่นแหละมันเหมือนอย่างที่บอกว่ามันกลับด้านอีกไปอีกด้านนึงอะค่ะแสดงว่าที่เราคิดว่าเราไม่คิดแล้วอะอันนั้นอะคือคิด คล้ายๆเหมือนที่หลวงตาบอกว่าเมื่อไหร่ที่เรา ที่เราพยายามจะไม่ให้คิดนั่นแหละยิ่งคิดแต่อันเนี้ยมันแสดงให้เห็นว่าเออเรื่องเหล่านี้ไม่คิดไม่ได้คิดไม่ได้มีอิทธิพลต่อใจเหมือนสมัยก่อนแบบนั้นแสดงว่าอันเนี้ยคือคิดอย่างไงล่ะค่ะหลวงตาน่าจะเป็น
คือหลง หลงไปคิดหลงไปหาหนทางหลงไปดิ้นรนหลงไปหมกมุ่น
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
เวลาหมกมุ่นก็ลงไปอาสวะนุสัยนิสัยเก่าๆอย่างเดิมคิดหมกมุ่นในเรื่องอดีตเรื่องปัจจุบันเรื่องอนาคตเรื่องชีวิต ยังไงเราจะยังไงเราจะเป็นยังไง เราอย่างงุ้นอย่างนี้เราอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ อะไรเนี่ยมันก็จะกลับไปวนอย่างเดิมคือคิดอะไรก็วนกลับไปอย่างเดิม มันเป็นไปตามอาสวะของแต่ละคน เราต้องรู้ต้นทานอาสวะ มันที่เราว่าไม่คิด ไม่คิดแต่นั้นน่ะเราพยายามอยู่ เรามีความพยายามอยู่ในความไม่คิด ในความพยายามที่จะไม่คิด แต่ความจริงไอ้ความพยายามที่จะไม่คิดมันคือคิดอยู่คิดอยู่ในความพยายามแล้วก็เป็นอวิชชา กิเลสตัณหาอุปทานเป็นตัวเป็นตนอยู่ในความพยายามที่จะไม่คิด โดยเราที่แท้จริงเราพยายามที่จะไม่คิดอยู่แต่ความพยายามไม่คิดมันคือความพยายามมันนั้นเนี่ยมันเป็น มันเป็นฝ่ายทุกข์สมุทัยเช่นอวิชชากิเลสตัณหาอุปทานใน ยึดเป็นอัตตาตัวตนที่เราจะไม่คิด เราพยายามที่จะไม่คิดเราพยายามไม่คิดเราพยายามจะไม่คิดอันนั้นน่ะคือมันเป็น มันเป็นทางของทุกข์สมุทัยอยู่ไม่ใช่ทางของไอ้นิโรธมรรค
ถ้าแบบนี้ค่ะหลวงตามันเหมือนว่า คือการพิจารณาโดยปกติทั่วไปอ่ะในขณะพิจารณาอยู่อ่ะมันรู้สัมผัสได้ถึงความลงใจในช่วงจังหวะที่พิจารณาค่ะหลวงตา คือแบบนี้พอเมื่อกี้ก็เลยขึ้นว่า คือ จุดนี้เองอ่ะคือจุดที่ จุดที่หลวงตาบอกเนี่ยคือว่าพยายามจะไม่คิดเนี่ยมันคือมันหมายลึกๆซ้อนไปอีกว่า คือจุดนี้แหละคือจุดปัญหาของเราถ้าเราเคลียร์จุดนี้ได้อะเราก็เจอนิพพานมันก็เลยกลายเป็นว่ามันก็เลยจะบวกทุกอย่างอะเข้าไปในจุดนี้ว่าจุดนี้คือจุดที่มันไม่ควรที่จะมีแล้วซึ่งถ้าไม่มีจุดนี้เลยอะ มันก็จะนิพพานหรือมันก็จะ
เราจะนิพพาน
ค่ะคือมันเห็นจุดนี้เลยว่าข้างในอ่ะมันเหมือนมันหมายไว้เลยว่าโอ้ไอจุดนี้แหละคือจุดปัญหามันก็เลยกลายเป็นว่าบวกไปเลยว่าไม่มีไม่ได้ไม่ให้มีอย่ามีนะหรืออะไรเงี้ยแล้วมันก็เลยเป็นความกังวลว่า
มันเลยกลายเป็น
อย่ามานะถ้ามาเหรอไม่อยากให้มีเลยอะไรพวกนี้ค่ะหลวงตามันก็เลยเป็น ซึ่งมันเข้าใจผิด
แต่ตลอดเวลาที่เราไม่ได้อยู่ในวัดเนี่ยเจ้าก็หมกมุ่นแต่เรื่องนี้ มันมีร่องรอย ร่องรอยมันไม่เหมือนนกบินผ่านท้องฟ้าไร้ร่องรอยเรากลับมาแล้วมัน ในใจเราไม่เหมือนนกบินผ่านท้องฟ้าไร้ร่องรอยไม่สามารถจับทางได้ แต่นี้มันยังจับทางร่องรอย ร่องรอยของการเดินทางที่ผิดพลาดได้ ว่าเราไปหมกมุ่นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนั้น อันนี้มันจับร่องรอยของความผิดพลาดได้มันมันไม่เหมือนนกบินผ่านท้องฟ้าไร้ร่องรอยแต่มันเหมือนไส้เดือน ที่มันออกมาเพ่นพ่านหน้าหนาวในฤดูหนาวบนพื้นดินมันจะทิ้งรอยแผนที่การเดินทางของมันไว้เต็มเลย อันนั้นแสดงถึงความยึดถือเป็นตัวเป็นตนเป็นอวิชชาอัตตาตัวตน แล้วก็เอาตัวตนของเราไป เดินทางมันเลยทิ้งร่องรอยของการเดินทางไว้เขาจับได้ เหมือนกับพวกตีตาทิพย์จับได้พวก ยมบาลยมทูตเขาจับได้ หรือเทพหรือพวกที่กายทิพย์พวกนี้เขาก็จะจับได้จับเส้นทางพวกนี้ได้ แล้วก็จะเอาไปลงโทษได้ เวลาพอตายแล้วก็จะไปลงโทษตามตามเส้นทางที่ได้เดินทางเหมือนกับรอยไส้เดือนที่มันเดินทางบนแผ่นดินมันไม่เหมือนใน ธรรมชาติ แท้ๆมันมันในใจเราไม่ว่าจะมีความคิดความปรุงอย่างไร มันถ้าไม่มีเอาอัตตาตัวตนไปเดินทางมันจะเหมือนนกบินผ่านท้องฟ้าไร้ร่องรอย มันจะไม่มีร่องรอยปรากฏให้ใครจับได้
แสดงว่าเพียงแค่ไม่เห็นสิ่งเหล่านี้เป็นสังขารปรุงแต่งจริงๆด้วยใจ แบบนั้นใช่ไหมคะหลวงตาเพราะว่า
คือเราไม่เห็นว่า ไอ้ในปัจจุบันขณะปัจจุบันขณะที่เราหมกมุ่น ว่าเราจะไม่ต้อง เราจะไม่ทิ้งร่องรอยเราจะไม่กลับไปสู่ไอ้การคิดนึกตอนปรุงแต่งหมกมุ่นในไอ้อาสวะอนุสัยนิสัยเก่าๆของเราเราจะพยายามไม่ให้กลับไปคิดอย่างเดิมพูดอย่างเดิมคิดคิดถึงตอนปรุงแต่งอย่างเดิมในเรื่อง ในเรื่อง ต่างๆในเรื่องชีวิตของเรา เรื่องเรื่อง อดีตเรื่องปัจจุบันเรื่องอนาคตที่เรากังวล เราจะไม่ให้หลงเข้าไป ไปในจิตที่มันหดหู่ ในความคิดปรุงแต่งที่ทำให้จิตหดหู่เราจะให้ความพยายามอย่างแรงกล้าเราจะไม่ให้หลงเข้าไปใน ในความคิดและอารมณ์ที่หดหู่ แต่การที่เราพยายามเช่นนั้นเราพยายามเช่นนั้นเนี่ยคือเราอะยิ่งพยายามเรายิ่งมีตัวตนที่ให้เราอะจะไม่หลงเข้าไปในนั้นแต่เราหลงเข้าไปในตัวเราหลงยึดถือเป็นตัวเราเป็นของเราอยู่ อันนี้มัน มันนอกจากสังเกตแล้วไม่มีอย่างอื่นได้นอกจากสังเกตจริงๆอย่างที่หลวงตาชี้แล้วเราก็สังเกตเอา ว่ามันเป็นแบบนี้จริงๆแล้วก็อย่าพอเห็นแล้วก็เห็นว่าเป็นสังขารเกิดเองได้ปล่อยเป็นสังขารเกิดเองดับเองอย่าหลงไปทำตามมันเดี๋ยวมันอิทธิพลพวกนี้มันจะน้อยลงน้อยลงเรียกว่าญาณที่พระยาเจ้าทั้งหลายท่านบรรลุสุดท้ายก็คืออาสวะขยะญาณบัดนี้รู้ว่านิสัยสันดานเก่าๆที่ที่มันมันมันเดินทางผิดแบบเนี้ยที่ทำให้เป็นโทษพิษภัยแก่ตัวเองยึดเป็นอัตตาตัวตนเอาตัวเองเข้าไปทำเพื่อตัวเองไปเป็นอะไรให้ได้อะไรให้เป็นอะไรหรือเพื่อพยายามให้ตัวเองไม่หลงอะไร ไอ้ขนาดปัจจุบันขณะที่ทำมีความพยายามเพื่อตัวเองให้ตัวเองไม่หลงไปกับอะไรไม่หลงพยายามทำอะไรให้เป็นอะไร หรือว่า มีความพยายามอะไรก็ตามขอให้มันเป็นพยายามเพื่อตัวเองเพื่อช่วยตัวเองช่วยจิตของตัวเองให้ให้บริสุทธิ์ให้สะอาดให้บริสุทธิ์ให้พ้นทุกข์อันนี้มันคือเป็นความพยายามที่ด้วยอวิชชาอัตตาตัวตน
เห็น
พอสิ้นพวกนี้เสร็จแล้วมันก็ก็จะสิ้นอาสวะ ญาณมีญาณอย่างรู้ก็คือรู้แจ้งแก่ใจว่าบัดนี้สิ้นอาสวะแล้ว ญาณสุดท้ายของพระเจ้าทั้งหลายสิ้นอาสวะ นั้นอาสวะนิสัยสันดานของแต่ละคนเมื่อกี้ที่พูดมาตั้งแต่จีเก๋ของไอ้ยมจิมทั้งหมดอ่ะล้วนแต่อาสวะทั้งนั้นนะเนี่ยไม่เหมือนแต่อาสวะไม่เหมือนกันแต่ละคน เราเป็นอาสวะที่ คอยคิดหมกมุ่นแต่เรื่องตัวเอง ว่าจะเป็นยังไงจะอย่างนี้ชีวิตเราจะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นเราจะอย่างนั้นเราจะอย่างนี้อนาคตเราจะยังไงเราจะบวชได้ตลอดไปไหมเราจะสึกไหมเราจะต้องพยายามคิดไม่ไม่คิดลงไปในแง่ที่เราจะต้องสึกไปมีครอบครัวเราจะต้องอย่างนี้เราจะนี้มันชอบคิดอยู่วนเวียนอยู่เนี่ยยิ่งคิดยิ่งมียิ่งกลายเป็นว่ายิ่งหนักหนาสาหัสเข้าไปแทนที่จะหลุดจากวงจรอุบาท ใช่ไหม
เห็นภาพนะ
แล้วมันก็ไม่รู้ตัวด้วยนะแบบเนี้ย
คือคือมันยิ่งเนียนอย่างที่ที่บอกเรียนหลวงตาไปว่ามันยิ่งเนียนขึ้นเรื่อยๆเหมือนมันพลิกกลับไปกลับมาจนมันแบบ พลิกไม่ให้มันคิดแล้วมันก็พลิกว่ามันไม่ควรคิดมันจะเป็นแนวแบบมันไม่เหมือนเป็นสตอรี่จริงจังเหมือนสมัยก่อนเนาะค่ะแล้วมันก็กลายเป็นพลิกกลับด้านไปอีกด้านหนึ่งแทนแบบนี้ค่ะหลวงตา มันยิ่งเนียนขึ้นเรื่อย
ใช่ใช่
ๆค่ะ
ก็ต้องเห็นมัน เห็นมันไม่ใช่เอาตัวเราไปเห็น คือมันต้องรู้แจ้งด้วยใจ รู้แจ้งโดยปัญญาญาณปัญญาพุทธิญาณทัศนะ โดยคือมันความรู้ที่ออกมาจากไม่มีตัวตนของผู้รู้ เป็นความรู้ที่ออกมาจากธรรมชาติที่บริสุทธิ์จริงๆคือไม่มีตัวตนของผู้รู้เป็นความรู้ที่ไม่มีแหล่งกำเนิด รู้ว่าเนี่ยพฤติกรรมแบบเนี้ยมันเป็นพฤติกรรมของอนุสัยอาสวะความเคยตัวเคยใจที่มันเป็นกิเลสเครื่องดองสันดานสั่งสมไว้
ค่ะ กราบขอบพระคุณหลวงตามากค่ะ
เนี่ยจะเห็นว่าอาสวะอนุสัยแต่ละคนไม่เหมือนกัน ทุกคนมีมีนิสัยอาสวะที่ที่สั่งสมมาไม่เหมือนกัน นี้อรหันต์เนี่ย ท่านสิ้นอาสวะมีญาณสุดท้ายว่าสิ้นอาสวะคือสิ้นนิสัยสันดาน ที่มันเป็นใน วงจรอุบาทที่จะทำให้ไปเวียนว่ายตายเกิดมันขาดสะบั้น พอเราขาดสะบั้นแล้วก็รู้แล้วว่าบัดนี้สิ้นอาสวะแล้วอาสวะขยญาณนี่คือญาณสุดท้าย บางทีก็มารวมไว้ใน วิชาหกเลย วิชาหกตาทิพย์หูทิพย์รู้อดีตรู้อนาคต รู้วาระจิตผู้อื่นได้รู้ตาทิพย์หูทิพย์ รู้อดีตรู้อนาคต รู้วาระจิตได้ แล้วก็ ระลึกชาติได้ ญาณที่หกนี่เขากลับมาใช้เป็นอาสวะขยญาณ ไอ้อภิญญาหกเนี่ย มาเป็นสิ้นอาสวะคืออาสวะขยญาณกับนิพพาน แล้วพอนิพพานแล้วได้พวกตาทิพย์หูทิพย์รู้อดีตรู้อนาคต แล้วก็รู้วาระจิตคนอื่นได้และระลึกชาติได้ แล้วก็สุดท้ายก็รู้ว่าสิ้นอาสวะ แต่ถ้าเป็นโลกียฌานมันจะ ตาทิพย์หูทิพย์รู้อดีตรู้อนาคต แล้วก็รู้วาระจิตคนอื่นได้และระลึกชาติได้และแสดงอิทธิวิธีได้ อิทธิวิธีก็คือหายตัวดำดินเดินอากาศแปลงกาย แต่ไม่มีอาสวะขยญาณ นั่นเป็นโลกียะ เป็นโลกียฌาน แต่ถ้าเป็นนิพพานพระอรหันต์ ท่านจะ ได้หกเหมือนกันแต่ถ้าเป็นเจโตวิมุตติได้เนี่ยตาทิพย์หูทิพย์ รู้อดีตรู้อนาคต รู้วาระจิตแล้วก็เลิกชาติได้แล้วก็อาสวะขยญาณมันจะต่างกัน ส่วนอิทธิวิธีท่านเป็นไปแยกเป็นอีกวิชาหนึ่ง อิทธิวิธีไปแยกเป็นพวกอภิญญาทางจิตอิทธิฤทธิ์ทางกาย อีกอันหนึ่ง